โอเคครับ สักครู่ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SwapgamerTV Channel นะครับต่อจาก part เมื่อกี้เลยห่างกันครึ่งชั่วโมงมาต่อกัน มาดูสคริปต์ โทมัสเซน in love with Barbara Jagger
When Thomas Zane proposed to Barbara Jagger, it happened fast.
แล้วมันคือ ใครวะเนี่ย บาบาร่าแจ็คเกอร์คือใคร ครับ
She was young, vibrant, and beautiful, full of life. He had never been a very happy man.
แล้วบาบา ร่าและเซนโทมัสเซนนี่คือใครอะไรจากไหนวะเนี่ยยังไง
Rare.
คุณคือใครและรู้จักผมได้ยังไงเมื่อไหร่ยังไงที่ไหนอะไรอะ You got to move like Jagger คลังแสง นี่อะไรอะ Revolver ฮะ เมื่อไหร่จะเจอ flare gun ครับ เราต้องไปที่ Mirror Peak ครับเพื่อมองหา เฮ้ยจะโยนเหรอมึงอะอย่าคิด เฮ้ยอู้ทำไมมันแม่นจังวะ มึง เดี๋ยว มึง อ้าวไม่กล้าเข้ามาไม่กล้าเข้ามาโอ้กูรู้จุด โอ้เฮียโยนได้ไงวะ มึงเก่าเหรอฮะ ยิงหัวเอาไม่ตาย อ๋อ ยืนค้าง หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ย โอ้โหวัตถุประหลาด ดีนะที่ทำลายได้ก่อนที่มันจะพุ่งมา แม่งวัตถุประหลาด จะมาเล่นกูเหรอเฮ้ยตรงนี้มีถังกูว่าละ อย่าคิดว่าจะทำอะไรได้นะฮะ เฮ้ย เอื้อ แตกดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยแค่คนกูก็จะตายแล้วมึงมาสิงของเหรอมึงเป็นผีไม่มีจรรยาบรรณ โอ้ขอด่าที่เหอะ ไอ้เหี้ยเจ๊จิตมึงออกมาเดี่ยวกูดีกว่าไหม <laughs> โอ้ทนไม่ไหวแล้วครับมึงเริ่มล้าลานเกินไปแล้ว Coffee โอ้ flashbang ยิดเด้ flashbang โอ้ทำไมเพิ่งรู้ว่า flare มีก็11อันนะครับมีเยอะเกินไปก็ไม่ดีหรือเปล่า แล้วตอนนี้เราเคลียร์หรือยังวะ ไม่น่ามี item อะไร โอเค อุ้ย มือ มีฤทธิ์แค่นี้มาสู้เหรอฮะ คิดว่าเดินบนหลังคาจะกลัวไอ้นี่มันต้องขยับได้แน่ๆฮะ เอาไม่ได้ เราต้องมุ่งไปทางนี้แต่ว่าตรงนี้มีทางไปแสดงว่าตรงนี้ต้องมี แล้วมันก็ ไม่มีอะไรฮะ fuck you โอ้ยเมื่อไหร่เป็นหวัดจะหายสักทีวะเนี่ย นี่ข้างบน เฮ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วเสียงมาจากไหนวะเนี่ย ข้างในนี่เหรอ อ๋อ ไม่อยากออกมาว่างั้น อ๋ออยู่ข้างใน ได้ดิ อยู่ข้างในนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวรู้กันนะครับเดี๋ยวรู้กันผมรู้ว่าต้องทำยังไง แฟลชแบงแรงไปเปล่า จะเอาเหรอ ยังไม่เลิกอีก เอาใช่ป่ะ เฮ้ยโดนเปล่าวะไม่โดน มึงก็หล่นลงไปหน่อยดิเออ คิดว่ากูจะกลัวเหรอ เออ มีฤทธิ์แค่นี้เนี่ยนะต้องทำให้กูเปลือง flare ไป2 3 3อันแล้วเนี่ย เฮ้ย เราไปไหนต่อฮะ อ๋อประตูอยู่นี่ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยว
What the hell?
เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ย มันมาแล้วนี่หว่า โอเคอะไรวะ ไม่มีใครบอกว่าเกมนี้มีทอร์นาโดด้วยฮะ มีดิ part แรกไง พิพิธภัณฑ์เหี้ยอะไรเนี่ยมีตึกร้างเนี่ย
The only way to reach the hillside ahead was to go through the building.
Turn off the power
I had to find a way to avoid electrocution.
น่าจะไปตรงนั้นครับ อุ้ย โอ้ยังไงวะเนี่ย ให้เราไปจริงดิ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ ขับรถอีกแล้วเหรอ นี่รถมีไฟ โอ้โห เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ อย่าขับเร็ว อย่าขับเร็วขอร้อง โอ้โห เยอะสัตว์ เฮ้ยทำไมมาเรื่อยๆเลยวะ เนี่ย มึง และแล้วก็หมดไปนะฮะ เดี๋ยวจอดรถดีๆกัน โอเค เราต้องจอดรถแบบนี้ครับ ไม่งั้นนี่มัน เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่ทันครับ Checkpoint โอ้โห กูดีใจมากเลยนะที่เจอ checkpoint เนี่ย off หาพ่อ on เอา <laughs> ยังไม่ดีอีกเหรอ เฮ้ย flare gun โอ้โห แล้วมีพลังงานแกมเมอร์อะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ย เฮ้ย ถ้ามี flare gun มาให้นี่แสดงว่ามัน คงไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ฮะ แล้วถ้า โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห นี่กะเอากูตายหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย มาดิ อยู่ในรถอย่าคิดว่าจะกลัว โอ้โหกูมีรถกูไม่กลัวมึงหรอกนะ นี่ไง อะไรมึงเนี่ย <laughs> มึงสิงของแต่มึงไม่แม่นเนี่ยนะ เข้ามาใกล้ๆดินี่จอ ชนแม่งเลยฮะ อย่าคิดว่าจะกลัว เฮ้ยรู้สึกว่าเดี๋ยวรถจะพัง มึงจะเอาเหรอ เอ้ย หมดยัง โอ้โหรถควันขึ้นเลย โอ้แล้วทำไมพลังงาน มันยังไม่หมดอีกเหรอ ชน ชน มึงเอาไป เอื้อ อยู่ไหนอีก หมดยัง ไม่สนละมาดูสคริปต์อะไรเนี่ยไม่สนละฮะเข้าบ้านละ แม่งน่ากลัวใช่ไหม ปิดประตู ปิดดิ ปิด นั่นแหละ ข้างในบ้านนี่จะมีพลังงานอะไรเปล่า ภาวนาให้มัน <laughs> ตกใจขนปุยฝ้ายสาลีและอะไรเสียงอะไรมาดังเนี่ยฮะ โอเค item limit โอ้โหโอ้โหโอ้โหออกมาอย่างนี้ ให้กูได้ตั้งตัวหน่อยก็ดี นี่ มึงฟันอะไรเนี่ย นี่ไง มึงกวนตีนเหรอฮะ เฮ้ยแล้วมันเสียงอะไรวะเนี่ยสักครู่นะฮะ โอเคฮะ เฮ้ยแล้วใครมากดยิงแล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วเคยไปข้างบนใช่ปะ เฮ้ย ไม่มีไม่มียังไม่มี นั่นไงโอ้โหลงมาอย่างนี้เลย นี่อ่ะ หลบแบบ มึงเอาเหรอ ได้ดิเพื่อน เอาไปแดกเลยกัน เฮ้ย ไม่เมื่อกี้ยิงอะไรไปวะโอ้โหยิง flare กัน เฮ้ยกูจะยิงทำไมวะเนี่ยนี่ก็มีเนี่ย นั่นไง <laughs> มันเด้งโดนตัวเองโอ้โหไม่น่ายิง flare กันเลยครับเสียดายใช่ไหมเลย Trust no one in the dark อะไรอ่ะเสืออะไรอ่ะ มีของให้เก็บเปล่า ไม่น่ามี ดีนะเกมนี้เลื่อนมันรีเจนเอง Wake touch by dark ฮะ
Some of the Taken retained echoes of their former selves,
Wake ถูก touch by dark เหรอว่าไปอย่า นะขอร้อง
but these were just the nerve twitches of a dead thing.
ขอร้องเถอะ อย่าหลอกผม โปรดอย่าหลอกผม follow ทางขวามือ ไม่ไปมีอะไรป่ะฮะ ไปก็ได้ ทางขวามือเอา follow ทางขวา เนี่ยมั้ง ก็มาแล้วนี่แล้วมีอะไรอ่ะ โอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย มึงบอกกูทำไมวะเนี่ย โอ้ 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 เอ้ย อย่าทำให้เสียวดิ Open เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา เอา ชิบหาย
There was no way the flashbang grenades were standard power company.
แฟลชแบง เต็มเลยฮะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าข้างหน้ามีอะไรอ่ะ โอ้โห โอเค ไปต่อเลย ทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ย เยอะแยะเลย มันเอากระสุนแทนเพื่อนมึงเหรอ โอ้โห มึงเยอะไปเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ย อย่างนี้มึงต้องนี่ละ มึงยังไม่ตายเหรอ ตรงนี้ต้องระวังเลยนะฮะ เยอะแน่ๆ Damn เฮ้ย ขาวๆ ขาวๆ น่าจะเป็นมานุสคริปต์ ใช่เลย
I stared through the bars of the jail cell.
Wake and Barry อะไรนะ In the cell ฮะอยู่ในกรง
Barry stood behind me, swaying on his feet, looking as ill as I felt.
เกี่ยวเหรอ I start to the bars of the jail cell.
Agent Nightingale stood on the other side of the bars with Sheriff Breaker.
Barry stood behind me swaying on his feet looking as ill
Nightingale had a stack of manuscript pages in his hand.
as I felt. อะไรวะเนี่ยต้องไปอยู่ในกรงได้ไงวะเนี่ย
He seemed unhinged.
เซลล์นี่คือกรงหรือเปล่าครับหรือว่าผมจำผิดแล้วตอนนี้ไม่ให้เรามุ่งหน้าไปที่ Mirror Peak แล้วตอนนี้กูยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยนก <laughs> ข้างหน้ามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ไม่อยากจะคิดเลยอะ ดูดิ เฮ้ยแต่ มันให้ไปทางนี้แสดงว่าตรงนี้นี่ไง ไอ้เหี้ยแสงมันไอ้ที่เหลืองๆนี่คือเหี้ยแสงทำไว้โอ้โหทำแบทแมน โอ้ได้เวลาเปิดตัวตนที่แท้จริงสักที อยากเปิดเผยมานานแล้ว อย่างนี้มีอะไรอะ flashbang 3ลูก ขอบใจมาก ซึ้งจริง โอ้โหไม่ทันได้พูดได้จา เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงเยอะเกิน ไม่น่าเสียกระสุนเลยอะ โอเคฮะ จังหวะเมื่อกี้ดีนะที่ขว้าง flashbang ทันไม่งั้นโดน3 step นี่ตายแน่ๆ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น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  โอ้โห เฮ้ย โอ้โหหล่นเลยอ่ะ ไม่ใช่ง่ายๆเนี่ยตรงเนี้ย ถ้า step ไม่ดีจริงก็ เจ้าอย่าหวังว่าเจ้าจะไปถึง นั่นไงหล่นอีกแล้ว ทำไมมึงต้องทำขวดน้ำวางไว้ตรงนั้นด้วยวะ มึงรู้เปล่าว่ากูไปยากเนี่ย หรือว่าเราต้องเดินเอาฮะ นี่แหละ ฉันว่าฉันจำเป็นต้องเดินแล้วนะ เอ้ยแล้วตรงนี้มันจะไปไงวะมันต้องกระโดดเหรอ อู้หอยรอบฮะ ไอ้เหี้ยโอ้เกือบตาย น่าจะต้องกระโดดฮะ กุมท้องเลย เฮ้ยขึ้นดิ นั่นแหละ เฮ้ยอย่าเลยเก็บ ตายเลยนั่นไงกูว่าละ เด้ แค่คอฟฟี่เทมงเทมอสอันเดียว ทำไมต้องทำให้ถึงตายด้วย ฆ่าใหม่ก็ได้วะ คราวนี้รู้แก้วนะครับ เราต้องฆ่าตัวแรกก่อนถูกแล้วเพราะว่ามันมีตัวหลังอีก เอามากันให้ครบออกมาสิอย่าคิดว่าจะกลัว เฮ้ยอย่าไปตายเหรอ เหลือแค่ตรงนี้ครับ เรามาดูกันนะว่า เราจะไปกันยังไง เนี่ย แล้วตรงนี้กูขึ้นไม่ได้อ่ะ อีกละ อีกแล้ว โอ้ให้ตายเหอะเย็ดเด้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นดีกว่าครับ โอเคครับเรากลับมากันที่ตรงนี้อีกครั้งครับ <laughs> โอ้ยจะไปยังไงวะเนี่ย โดดก่อน โดด กระโดด เอ้ยเก็บไป ได้แล้ว เฮ้ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนี่ ใครว่าง่ายผมว่ายากครับ โอเค ถึง checkpoint สักที โอเคครับสำหรับ part นี้เนี่ยพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ part หน้ากัน see you again ไม่ไหวละบ๊ายบาย